จังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากำชับผู้สมัครให้ทำงานเต็มที่อย่าประมาท ในวันนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรี การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตมีทั้งหมด ห้า เขต โดยทางกกต.จังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดการเลือกตั้งที่หอประชุมมหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เป็นสถานที่รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดสุพรรณบุรี โดยจังหวัดสุพรรณบุรีแบ่งเป็น ห้า เขตเลือกตั้ง จากเดิมมี สี่ เขต มีประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งจังหวัดรวม หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบหก คน บรรยากาศในช่วงเช้าของวันนี้เป็นวันเปิดรับสมัครผู้สมัครวันแรก พรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งเป็นแชมป์เก่าของจังหวัดสุพรรณบุรี และได้ส่งสมาชิกซึ่งเป็นสสเดิมของแต่ละเขตลงชิงชัยครบทั้ง ห้า เขต โดยทางนายวราวุฒิศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นายประภัส โพสุทน เลขาธิการพรรคนำทีมผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต ของจังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง ห้า เขตประกอบด้วย นายสรชัด สุจิต ว่าที่ผู้สมัครเขตหนึ่ง นายณัฐวุฒิ ประเสริฐสุวรรณ ว่าที่ผู้สมัครเขตสอง นายนพดล มาศศรี ว่าที่ผู้สมัครเขตสาม นายเสมอกันเที่ยงธรรม ว่าที่ผู้สมัครเขตสี่ และนายประภัส โพสุทน ว่าที่ผู้สมัครเขตห้า เดินทางมาณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ โดยมีคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา นางสาวกาญจนาศิลปอาชา ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นายจองชัยเที่ยงธรรม มาให้กำลังใจผู้สมัครสสพรรคชาติไทยพัฒนา ร่วมพิธีบวงสรวง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองชาวสุพรรณบุรีมาช้านานกราบขอพรเจ้าพ่อหลักเมือง และกราบขอพรพระท่านบรรหารศิลปอาชา ที่อนุสาวรีย์พระท่านบรรหารศิลปอาชา หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่อนุสาวรีย์พระท่านบรรหารศิลปอาชา หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จากนั้นได้เดินทางไปยังสถานที่รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรี ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี ตำบลโคกโขเท่า อำเภอเมืองสุพรรณบุรี บรรยากาศตั้งแต่ในช่วงเช้า มีผู้สนับสนุนของแต่ละพรรคมาให้กำลังใจผู้สมัครกันอย่างคึกคัก มีพรรคที่มาลงทะเบียนสมัครก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จำนวน เก้า พรรคการเมือง ประกอบด้วย ชาติไทยพัฒนา ภูมิใจไทย ก้าวไกล รวมไทยสร้างชาติ เพื่อไทย เสรีรวมไทย ไทยสร้างไทย ประชาธิปัตย์ และพลังประชารัฐ ซึ่งพรรคที่มาสมัครก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เข้าไปด้านใน และมีสิทธิ์จับเบอร์ก่อนบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก หลังจากนั้นทางผู้อำนวยการกกต.แต่ละเขตเลือกตั้งได้เรียกผู้สมัครทั้ง ห้า เขตมาจับฉลากลำดับเพื่อยื่นเอกสารในการสมัคร หลังจากตรวจเอกสารแล้ว ถ้าไม่มีใครเอกสารผิดหรือไม่ครบ ก็จะได้หมายเลขตามที่จับฉลากไป เป็นหมายเลขหาเสียงทันที ทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ได้เปิดเผยว่าคาดว่าหลังจากนี้ก็คงแยกย้าย แล้วก็เริ่มหาเสียงกันอย่างเต็มที่ จะเต็มที่ได้จริงก็คงต้องรอวันรุ่งขึ้น เพราะจะมีการจับเบอร์ของพรรคกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคงต้องไปลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันอีกครั้งหนึ่งว่าพรรคการเมืองใดจะได้เลขอะไร และผู้สมัครท่านใดจะบังเอิญได้เบอร์ตรงกับพรรคหรือไม่ ก็หนักใจทุกเขต เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่ที่เราไม่สามารถที่จะประมาทได้ การที่เราทำงานมานาน ยิ่งเป็นสาเหตุที่เราต้องไม่ประมาท แล้วก็ต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับประชาชน หวังว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เราจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่ง การที่จะเลือกพวกเราเข้ามาในฐานะสมาชิกผู้แทนราษฎร เหมือนทำกันมาตั้งแต่สมัยพ่อบรรหารศิลปอาชา เรายืนยันว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นของพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทั้ง แปดแสน กว่าชีวิต ไม่ใช่ของพรรคการเมืองใดหรือตระกูลใด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าวันนี้เรามีผู้สมัครจากมากมายหลายพรรคมาเสนอตัวรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วพรรคชาติไทยพัฒนาก็เป็นอีกหนึ่งพรรคที่พร้อมที่จะมาเสนอตัวที่จะมารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทุกคน เราทำงานมานานตั้งแต่รุ่นพ่อถึงรุ่นลูก และเราขออภัยค่ะ เราทำงานมานานตั้งแต่รุ่นพ่อถึงรุ่นลูก และเรายังมั่นใจในศักยภาพการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีที่เป็นบ้านของพรรคชาติไทยพัฒนาทุกๆคน ตั้งแต่พ่อบรรหารจนถึงวันนี้ ดังนั้นจึงเป็นเหตุที่แต่ละเขตจะประมาทไม่ได้เลย แม้แต่นิดเดียว เพราะว่าทุกพรรคก็จ้องที่จะมาครองใจพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าเป็นหน้าที่ของเราที่ทำงานดูแลพี่น้องประชาชนมานาน ดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตนไม่ได้ให้กำลังใจผู้สมัคร มีแต่กำชับให้ทำงาน ระมัดระวังอย่าพลาดในเรื่องที่ไม่ควรพลาด อย่าตกม้าตายตอนจบ หรือตายน้ำตื้น กฎกติกาทั้งหลายที่คณะกรรมการกรรมการเลือกตั้งกำหนดมานั้น ขอให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ขอให้ระมัดระวัง อย่าทำอะไรที่ขัดต่อระเบียบการเลือกตั้ง ที่สำคัญที่สุดห้ามประมาท และขอให้ลงพื้นที่ทุกวัน เพราะเหลือเวลาอีกแค่ สี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นเอง ก็ขอให้ทำงานให้เต็มที่ ส่วนพ่อบรรหารก็คงไม่ให้กำลังใจเหมือนกัน พ่อคงจะสั่งอีกเหมือนกันว่าห้ามพลาด แล้วก็ทำงานให้เต็มที่ ห้ามประมาทเด็ดขาด ความประมาทคือหนทางสู่ความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้ง ดังนั้นเราได้เห็นหลายต่อหลายครั้ง แต่ ต้องไม่เกิดขึ้นในรอบนี้ ก็ขอฝากพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่าน ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ขอโอกาสให้พรรคชาติไทยพัฒนา เลือกทั้งคน เลือกทั้งพรรค ได้เข้ามารับงานรับใช้พี่น้องชาวสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ขอฝากสรชัด สุดจิต เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ เขตสอง นพดล มาศศรี เขตสาม เสมอกันเที่ยงธรรม เขตสี่ และประภัส โพธิสุทน เขตห้า และทุกๆเขตในจังหวัดสุพรรณบุรี ขอฝากพรรคชาติไทยพัฒนากับบัญชีรายชื่อพวกเราด้วย ให้โอกาสพวกเราเข้ามาทำงานอีกครั้ง ถามว่าอยากได้หมายเลขอะไร ต้องว่าเลขอะไรก็ได้ ที่ทำให้ชาติไทยพัฒนาได้สสไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ที่นั่ง ผู้สื่อข่าวถามว่าช่วงเช้าขณะที่เติมน้ำมันตะเกียง วัดป่าเลไล แล้วน้ำมันหกใส่กางเกง นางสาวกาญจนานั้นมีความคิดเห็นอย่างไร นายวราวุธตอบว่า อ๋อ แสดงว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นพรรคไวไฟ จุดปุ๊บติดปั๊บ ทำงานทันที เป็นเรื่องที่ดี ทางด้านนายกิจจาวงศ์ประเสริฐผู้สมัครเขตสามในนามพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวว่า ในการสู้ศึก เลือกตั้งครั้งนี้ตนมั่นใจเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนทั้งหมด เพราะเรามาทำงานเพื่อบ้านเมือง เรามานำเสนอสิ่งดีๆ เพื่อมาแก้ทุกข์ เพิ่มความสุขให้กับประชาชน ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน จะเป็นผู้ที่ตัดสินใจในครั้งนี้ ก็ขอโอกาสให้กับพี่น้องในพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนที่ก้าวมาสู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนี้ด้วย ทางพรรคได้กำชับมาทุกเรื่องโดยเฉพาะให้ทำให้เต็มที่ในทุกเขต ซึ่งมีความหวังในทุกเขต ซึ่งก็ต้องอยู่ที่พี่น้องประชาชน ซึ่งก็ต้องรอดูผลเลือกตั้ง ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน สำหรับสนามเลือกตั้งสสจังหวัดสุพรรณบุรี เขตเลือกตั้งที่น่าติดตาม ซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาเจ้าของพื้นที่มายาวนาน ที่ผ่านมาระยะเวลาเกือบ ห้าสิบ ปี ไม่เคยมีพรรคไหนเอาชนะพรรคชาติไทยพัฒนาได้เลย มีเพียงพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ส่งนายสหรัฐกุลศรีลงสมัครในเขต ห้า ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก ในการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสุพรรณบุรี สสแบ่งเป็น ห้า เขต โดยเขตที่หนึ่ง สรชัดสุจิต ว่าที่ผู้สมัครพรรคชาติไทยพัฒนาแชมป์เก่า มีดอกเตอร์กุลธิดา เหมาเพชร พรรคเพื่อไทย นายสมมาตรวิสุทธิ์วงศ์ พรรคประชาธิปัตย์ส่งเข้าแข่งขัน เขตสอง นายณัฐวุฒิ ประเสริฐสุวรรณ ผู้สมัครพรรคชาติไทยพัฒนาอดีตสสพรรคชาติไทย และพรรคชาติไทยพัฒนาหลายสมัย บุตรชายนายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณ อดีตประธานรัฐสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎร อดีตรองนายกรัฐมนตรี มุ่งมั่นทำงานจนเป็นที่ยอมรับของประชาชน ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสสุพรรณบุรีเขตสองมาทุกสมัย ในการเลือกตั้งสมัยนี้มีคู่แข่งจากพรรคเพื่อไทย พลตรีเทียมศักดิ์ สุขานุยุทธ และพรรคประชาธิปัตย์ นายเมคิน เอี่ยมสะอาด ส่วนเขตสาม นายนพดล มาศรี ผู้สมัครสสพรรคชาติไทยพัฒนา เคยเป็นสสเขตมาสามสมัย เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งสมัย เมื่อครั้งที่ผ่านมา เลือกตั้งสมัยนี้ลงนามเลือกตั้งสู้ศึก ว่าที่ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ นายกิจจาวงศ์ประเสริฐ อดีตสจสุพรรณบุรีสามสมัย เป็นเขตเลือกตั้งที่น่าติดตาม งานนี้นายนพดลจากพรรคชาติไทยพัฒนาคงต้องออกแรงเหนื่อยกันหน่อย เขตสี่ นายเสมอกันเที่ยงธรรม ผู้สมัครสสพรรคชาติไทยพัฒนา บุตรชายนายจองชัยเที่ยงธรรม อดีต รัฐมนตรีช่วยแรงงานและสวัสดิการสังคม เลือกตั้งสมัยนี้นายเสมอกันพบกับคู่แข่ง ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย นายสหรัฐ กุลศรีที่เคยเจาะสนามเลือกตั้งพื้นที่เขตสี่ได้รับการเลือกตั้งสสมาแล้วหนึ่งสมัย จนเป็นข่าวโด่งดัง ว่านายสหรัฐจากพรรคเพื่อไทยสามารถเจาะสนามเลือกตั้งของพรรคชาติไทยพัฒนามาได้ ส่วนผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ นางสาวพิรุณวรรณบ้านภูหลวง เป็นผู้สมัครหน้าใหม่ ส่วนเขตห้า นายประภัส โพสุทน ผู้สมัครสสพรรคชาติไทยพัฒนา เลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา อดีตสสหลายสมัย และอดีตรัฐมนตรี หลายกระทรวง เลือกตั้งสมัยนี้มีผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ นายพานรินทร์ อินสกุล ลูกชายนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงสู้ศึกการเลือกตั้งสมัยนี้ ส่วนว่าที่ผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติ นายประภาสบุญชัย เป็นคนในพื้นที่ ดีกรีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนหลายแห่ง ภัทรพล พรหมภักดิ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน